สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Age of Hero จากเรื่อง My Hero Academia กับตัว Hawk นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้จะมา 2 ตัวคือ A กับ B A จะเป็น Hawk B จะเป็น Red ไอตัวเนี้ยจะเป็นสีเทา นะครับอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบน และก็ด้านล่างนะครับโอเคตัวนี้จะเป็น Age of Hero ตัวที่ 12ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้นะครับตัวในกล่องนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะ นี่ แบบนี้ โอเคเรามาแกะดูข้างในกันก็คือจะเป็น อย่างนี้ก็คือจะมีฐานปีกจะแยกมา2ปีกฮะตัวมาเต็มแล้วก็แยกหัวมาอีกหัวหนึ่งแบบนี้ เราจะมาแกะดูข้างในกันมา ตัวฐานก็จะเป็นเหมือนเดิมฮะก็คือจะเป็นตัวฐานทึบนะฮะ ปีกจะมีให้มา2ด้านก็จะเป็นสีออกแดงเลือดหมูสีชมแดงชมพูไม่ได้มีไฮไลท์นะฮะอันนี้มีเดือยจะเป็นอย่างนี้ นี่ สองข้างจะไม่ได้ เล่นเฉดสีตรงไหนนะ เป็นสีปกติเลย อันนี้ที่ตัวนะครับอันนี้ก็คือจะมาเป็นตัวเต็มๆชุดจะออกมาเป็นน้ำตาลประมาณน้ำตาลอ่อนไม่ได้มีเล่นเฉดไฮไลท์ส่วนนะมีเสื้อนิดนึง นะฮะตรงช่วงเสื้อนิดนึงแต่ส่วนอื่นไม่มีนะฮะ ขอบเสื้อนี้ก็จะเป็นเหมือนขนๆนะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มีถุงมือใส่อยู่ในกระเป๋า นะฮะตัวรองเท้าก็จะเป็นสีดำปกตินี่ อันนี้หัวนะฮะอันนี้ก็จะมีเป็นแว่นกับหูฟัง มาให้ด้วยผมจะเป็นสีน้ำตาลเชียวกับชุดนะใกล้เคียงกัน มีเติมหนวดมาให้ด้วยคิ้วก็มีลงสีมา หน้าอันนี้ลงมาได้แบบออกดูเศร้าๆนะฮะเท่ๆเลยฮะฮอกนี่ ลักษณะจะประมาณนี้สวยฮะตัวนี้สวยลองประกอบดูเลยมา นี่นะฮะตัวปีกด้านหลังมันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นี่ใส่แล้วมันจะเป็นเดือยประมาณนี้ ตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้ถ้าใส่ดูรวมๆนะฮะตัวนี้มันไม่ได้เป็นเดือยยาวลงไปนะฮะอันนี้ถ้าตั้งโดยไม่มีฐานเนี่ย พอได้อยู่ ตั้งได้นะฮะถ้าไม่ต้องใช้ฐาน ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ ถ้าฐานมันจะเป็นเดือยโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวลองดู ถูกฝั่งว่า อ่ะ ใส่ฐานก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ คืนนี้จะมีหรือไม่มีฐานก็ยืนได้นะเมื่อกี้ลองดูยืนได้อยู่ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูมา นี่ อันนี้ก็จะเป็น ฮอก <laughs> นี่ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้ชื่อ ถือว่าสวยฮะตัวนี้สวยความสูงนะฮะถ้าวัดจากตัวฐานเนี่ยขึ้นไปจนถึงปลายผมตรงนี้นะอยู่18เซน นี่ถึงนี่อยู่ที่18เซนนะฮะก็ไซส์ก็โอเคอยู่ นะรายละเอียดถือว่าดี ความสูงถือว่าโอเค ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ยอดนิยมเลยนะกับฮอกตัวนี้ใครชอบก็ต้องไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันอันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันที่ช่องของโอ้โหทอยของเรานะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ